วงการบันเทิงร้อนระอุ แอน จักรพงษ์ โดดป้องดาราด่าคนแพร่เชื้อ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสั่นสะเทือนไปทั้งวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไร ล่าสุดแอน จักรพงษ์ก็ได้ประกาศกร้าวผ่านโซเชียล จงกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลและใช้วิธีปัญญาชนดำเนินหน้าในชีวิตการงาน พร้อมทั้งบอกอีกว่า ในกรณีน้าวาดหรือนายเพชรปลอมที่แสดงความกร่างและแพร่กระจายเชื้อไปหลายแห่งทั่ววงการบันเทิง โดยมีผลกระทบต่อพิธีกรช่อง JKN สิบแปด ของดิฉันด้วยเช่นเดียวกัน ศิลปินดาราคนไหนแสดงความไม่พอใจ โดยไม่ได้ใช้คำหยาบคายอะไร ไม่ต้องกลัวการแสดงจุดยืนของคุณนะคะ ดิฉันพร้อมสนับสนุนโอบอุ้มและเป็นตัวแกนนำในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับนายเพชรปลอม หากมีการระรานพวกคุณทั้งการกระทำหรือวาจา จงกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลและใช้วิธีปัญญาชนดำเนินหน้าในชีวิตการงานค่ะ แอน จักรพงษ์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ